สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกับช่อง zenzeno กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาเปิดกล่องสุ่มสกิน จากกิจกรรม ROV X กับ Dutch Mill ทั้งหมด 50 กล่องด้วยกันนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปกันเนี่ย ผมก็จะฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ก็ก่อนจะเริ่มไปทำการสุ่มสกินกันนะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาดูกันก่อนเนาะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมีสกินไหนมาแจกกันบ้างนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ เป็นสกินของ Gilder Dojo Master นะครับ สกินนี้เนี่ยก็อยู่ในระดับของ Limited นะ แล้วก็สามารถรับได้ที่ Valor Pass Season ที่ 21 นะครับ
Watch where you're pointing that.
สกินตัวต่อมาก็จะเป็นสกินของ Violet Aviator นะครับ สกินนี้เนี่ยอยู่ในระดับของ Epic แล้วก็สามารถซื้อได้ด้วยที่ 375 คูปองนะครับ
What a cute bear,
โอเคครับ ก็มาที่สกินตัวต่อมานะฮะ
isn't it?
สกินนี้เนี่ยเป็นสกินของ Kira Springtime Bliss นะครับ สกินนี้เนี่ยอยู่ในระดับของ Limited นะ ก็เป็นคีร่าในชุดกะลาสีเรือแบบนี้นะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าสกินนี้เนี่ยมีความน่ารักมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในกิจกรรมนี้เนี่ยมีมาให้สุ่มกันด้วยนะครับ มาที่สกินตัวสุดท้ายนะครับ สกินนี้เนี่ยจะเรียกว่า rare ที่สุดในกิจกรรมนี้เลยก็ว่าได้นะ ก็เป็นสกินของ Celica Sweet Dream นั่นเองนะครับก็สกินนี้เนี่ยเป็นสกิน limited นะ แล้วก็ทำมาเพื่อกิจกรรมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ในวันนี้ที่ผมมาสุ่มเนี่ยผมก็อยากได้สกินนี้มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า 50 กล่องของผมเนี่ยจะออกสกินนี้หรือเปล่านะครับ โอเคครับ กดเข้าเกมมานะครับ เราก็จะเจอหน้าของกิจกรรม ROV X กับ Dutch Mill เนี่ยขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำการคลิกเข้าไปข้างในเลยนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะหาโค้ดหรือว่ารับกล่องสุ่มจากไหนเนี่ย ก็เพียงแค่ไปซื้อนมเปรี้ยว Dutch Mill มานะครับ บนกล่องเนี่ยก็จะมี QR code ไว้ให้สแกน โดยต้องสแกน QR code บนกล่องนม 2 กล่องนะครับ ถึงจะได้รับ 1 กล่องสุ่มสกินนะสำหรับใครที่มีกล่องนมแล้วเนี่ยก็สามารถกดเข้ามาในเกมนะครับ และกดมาที่หน้ากิจกรรม ก็จะเจอหน้าแบบนี้ แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีปุ่มให้กดสแกนครับ ก็สามารถสแกนไปที่กล่องนมที่มี QR code ได้เลยครับ หลังจากสแกนแล้วเนี่ยจะได้โค้ดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถกดแลกรางวัลได้เลยครับ เมื่อกดแลกรางวัลแล้วนะครับ กล่องสุ่ม Dutch Mill Box เนี่ยก็จะส่งเข้ามาที่ภายในเกมของเรานะครับ ก็สามารถไปกดรับได้ที่กล่องข้อความเลยครับ เอาละครับ ในวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการแลกโค้ดมาทั้งหมด 100 โค้ดนะครับ หรือว่าพูดไปง่ายๆเนี่ยผมก็ใช้นมทั้งหมด 100 กล่องในการแลกมาในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะได้กล่องสุ่ม Dutch Mill Box เนี่ยมาทั้งหมด 50 กล่องแบบนี้นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกันเลยดีกว่านะครับ เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนจะไปทำการเปิดกันเนี่ยผมแอบสงสัยนะทุกคนว่าแบบทำไมมันถึงแยกกันเป็น5กลุ่มแบบนี้นะครับทุกคนเห็นหรือเปล่าว่ามันมี21กล่อง26กล่องแล้วก็เป็น3กล่องเดียวๆแบบนี้นะครับ หรือว่าอาจจะมีแบบกล่องไหนกล่องหนึ่งไหมที่แบบว่าเปิดมาแล้วอาจจะได้แบบ skin เลยแบบนี้นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอเปิดที่1กล่องเลยดีกว่า ได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อเลยดีกว่าครับ ยังเปิดที่ทีละ1กล่องนะ โอเคครับได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงเหมือนเดิมนะครับ ผมคิดว่าเซตนี้น่าจะเป็นคัมภีร์ขั้นสูงหมดเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อเลยดีกว่านะครับ โอเคครับได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวเราขอเปิดที่ทีละ1กล่องก่อนนะ ผมคิดว่ายังไงกล่องนี้ก็น่าจะเป็นคัมภีร์ขั้นสูงหมดเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอเปิดที่ทีละ5กล่องไปเลยแล้วกัน โอเคนะครับ ก็กล่องนี้ก็น่าจะเป็นคัมภีร์ขั้นสูงหมดเลยนะทุกคน โอเคครับ6กล่องสุดท้ายแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เซตนี้ก็ไม่มี skin ออกมานะครับก็จะเป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะครับก็ได้มาทั้งหมด210คัมภีร์นะครับก็ผมมีอันเก่าอยู่5คัมภีร์แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดในเซตต่อไปนะครับก็จะเป็น26กล่องนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดที่ ทีละ5กล่องไปเลยนะครับ โอเคครับได้เป็นคัมภีร์ทั่วไปนะครับกล่องนี้นะ ก็ผมคิดว่าเซตนี้น่าจะเป็นคัมภีร์ทั่วไปหมดเลยนะครับ โอเคนะครับได้คัมภีร์ทั่วไปเหมือนเดิมนะ ก็เปิดไปอีก5กล่องนะครับ โอเคฮะมาเปิดกันต่อเลยนะครับ6กล่องสุดท้ายสำหรับเซตนี้นะครับผม เรียบร้อยนะฮะได้คัมภีร์ทั่วไปนะครับ โอเคครับตอนนี้นะฮะผมก็หมดไปแล้วนะครับ47กล่อง Dutch Mill Box นะตอนนี้ยังไม่มี skin ออกมาเลยนะครับผมก็จะได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะครับแล้วก็เป็นคัมภีร์ทั่วไปนะฮะซึ่งได้มาเยอะมากเลยนะครับ ก็มีอันเก่าที่ผมมีอยู่แล้วด้วยนะ ตอนนี้นะครับผมก็เหลือ3กล่องเดียวๆแล้วนะครับก็ผมคิดว่าอันนี้แหละน่าจะต้องเป็น skin แล้วนะทุกคน เพราะว่าคัมภีร์ขั้นสูงก็ออกไปแล้วคัมภีร์ทั่วไปก็ออกไปแล้วนะครับ ผมว่าอันนี้แหละ skin แน่นอน ถ้าไม่ใช่มันต้องเป็น skin ดิโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะฮะ ตื่นเต้นว่ะ โอเคนะฮะเรียบร้อยครับได้แล้วนะครับสำหรับ skin แรกได้เป็น skin ของ Gilder Dojo Master นะฮะ ก็ เห็นไหมล่ะครับทุกคน ได้มาแล้วนะครับสำหรับสกินแรก ผมคิดว่าอีก2กล่องที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นสกินนะทุกคน เดี๋ยวผมขอกดรับไปก่อนนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดที่กล่องที่ 48 กันเลยนะครับ เฮ้ย พูดผิด 49 นะ กล่องที่ 49 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าอันเนี้ยจะเป็นสกินหรือเปล่า ผมคิดว่าต้องเป็นสกินแล้วแหละ แต่ว่าจะเป็นสกินไหนนะฮะ กดยืนยันไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับผมได้เป็นสกินของ Violet Aviator นะฮะ โอ้โห ตื่นเต้นว่ะทุกคน เหลืออีกแค่กล่องเดียวแล้วนะครับผมคิดว่าสกินเนี่ย ผมคิดว่ากล่องสุดท้ายเนี่ยยังไงก็น่าจะต้องเป็นเซริก้าไหม เดี๋ยวผมขอกดรับสกินของ Violet ไปก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับกล่องสุดท้ายแล้วนะฮะ โหตื่นเต้นมากๆครับ กล่องไหนกล่องสุดท้ายแล้ว ผมว่าต้องเป็นเซริก้าดิ ตอนนี้นะผมก็เหลือเป็นสกินของคีร่านะ คีร่ากับเซริก้า ถ้าเปิดมาเป็นคีร่านี่ผมแอบเสียใจนะ เดี๋ยวมาเปิดกันเลยดีกว่าครับ เซริก้าแหละจังหวะนี้ <laughs> เซริก้า โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เป็นสกินของเซริก้า Sweet Dream นะครับ ได้มาแล้วนะครับสำหรับสกินที่ผมอยากได้ในการสุ่มครั้งนี้นะ โอ้พูดผิดพูดถูกเนี่ยต้องขออภัยด้วยครับ ตื่นเต้นมากๆเลยนะ 50 กล่องนะครับ ผมได้มาทั้งหมด 3 สกินด้วยกันนะทุกคน โอ้โห ผมว่าคุ้มมากๆเลยนะ ก็นี่นะครับ เป็นสกินของเซริก้า Sweet Dream ครับ ผมขอกดรับไปก่อนนะ โอเคครับทุกคนหลังจากที่กดรับสกินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยผมจะไปทำการสวมใส่สกินให้กับเซริก้ากันนะครับ ก็กดเข้ามาเนี่ยแล้วกดสวมใส่ได้แบบนี้เลยนะครับ โอ้โห สกินเนี่ยมีความน่ารักมากๆเลยนะครับ มีแกะนอนอยู่บนปลายกระบอกปืนด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะเอาเซริก้าเนี่ยเข้าไปที่โหมดทดสอบฮีโร่นะครับ เพื่อที่จะไปดูว่าเอฟเฟกต์สกิลเนี่ยมีความสวยงามกันขนาดไหนนะ ก็เดี๋ยวกดยืนยันเข้าไปที่โหมดทดสอบฮีโร่กันเลยดีกว่านะครับก็เข้ามาที่โหมดทดสอบฮีโร่นะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะทำการอัพโกลนะฮะ แล้วก็อัปเกรดของตัวเวลของเซริก้านะครับ ให้ขึ้นไปที่สูงๆหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัพสกิลทุกสกิลเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าสกิลแต่ละสกิลเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีความสวยงามกันขนาดไหนนะครับโอเคครับ มาเริ่มต้นที่สกิลแรกนะครับ ก็จะเป็นการพุ่งออกไปแบบนี้ฮะ นี่ก็จะเป็นสกิลที่2ด้วยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ตัวของผมเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอัพไปถึงเลเวล9เลยนะ นี่นะครับทุกคนเห็นเปล่า skill ที่2เนี่ยเซลิก้าเนี่ยจะโยนแกะออกไปแบบนี้นะครับ คือปกติเนี่ยก็จะเป็นลูกระเบิดใช่ไหม นี่นะครับพอศัตรูเนี่ยโดน skill ที่2ของเราเนี่ยเราก็จะได้เกราะขึ้นมาแบบนี้นะครับก็จะเป็นเกราะสีฟ้าๆหน่อยนะ นี่นะครับ เห็นป่ะจะมีเกราะสีฟ้านะอันนี้ก็จะเป็น ulti นะครับก็จะเป็นการตั้งป้อมแล้วก็ยิงไปแบบนี้นะ โอ้โหน้องแกะ <laughs> เราโยนน้องแกะหลับออกไปนะทุกคนดูดิน้องไปหลับอยู่ในป้อมนะ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นการโจมตีธรรมดานะครับก็จะเป็นการยิงดาวไปแบบนี้นะทุกคน ก็ skill เนี่ยแบบน่ารักมากเลยนะแล้วก็แบบมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ulti ฮะทุกคนเห็นป่าวว่าแบบบนพื้นจะมีก้อนเมฆด้วยนะมีดาวด้วยนะ นี่นะครับ โอ้โหมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับเอฟเฟกต์ skill กับ skin ของ Celica Sweet Dream นะครับ นี่นะฮะ ตรงที่เราตั้งป้อมเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็น หน้าแกะหรือเปล่าทุกคนหน้าแกะหรือหน้าวัว <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นแกะนะทุกคน นี่นะฮะรวมๆเนี่ยก็เอฟเฟกต์ skill ของ skin นี้เนี่ยแบบก็สวยงามอลังการมากๆเลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการทดลอง skin Celica Sweet Dream นะครับผม โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการสุ่มกล่อง Dutch Mill Box จากกิจกรรม ROV X กับ Dutch Mill นะครับในวันนี้เนี่ยผมก็ทำการสุ่มไปทั้งหมด50กล่องด้วยกันนะครับแล้วก็ได้มาทั้งหมด3 skin นะแล้วก็ได้ skin เซลิก้าตามที่ตั้งใจไว้ด้วยนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่คุ้มมากๆเลยนะฮะ แล้วเพื่อนๆที่ดูคลิปกันอยู่ล่ะครับมีใครไปสุ่มกันมาบ้างหรือยังครับแล้วถ้าสุ่มกันมาแล้วเนี่ยโดนกันไปคนละกี่กล่องครับแล้วก็ได้ skin ไหนกันมาบ้างเนี่ยก็มาแชร์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับผมจะมาทำกิจกรรมอะไรเนี่ยผมก็จะฝากทุกคนช่วยติดตามกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยผมก็ฝากช่วยกดให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย